สวัสดีครับสวัสดีป๋าเกรียงไกร ไทยอ่อนนะฮะสวัสดีสมาชิกด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะครับทุกท่านนะฮะแล้วก็กราบสวัสดีครับถ่ายนะวันนี้ก็แวะเยี่ยมชมนะฮะด่านของสมิงนะครับ เป็นด่านความมั่นคงนะฮะจากที่ผมทราบนะฮะเป็นด่านความมั่นคงอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะฮะแล้วก็เป็นการ กระจัดนะฮะพวกยาเสพติดนะฮะป้องกันนะฮะนี่พี่ท่านถ่ายผมเหรอ
อันนี้มาถ่ายอะไรครับพี่
นี่ท่านละเมิดสิทธิ์ผมบ้างท่านไม่ถ่ายผมเนี่ย
ที่มาถ่ายอะไรไม่ทราบ
ไม่ใช่นี่ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ไหม
ไม่ใช่หน้าที่ครับ
ครับอันนี้ท่านมาถ่ายผมทำไมเนี่ย
นี่แล้วคุณมาถ่ายอะไรผมนะคะเนี่ย
เมื่อท่านปฏิบัติหน้าที่เราสามารถถ่ายได้ประชาชนสามารถถ่ายได้นะครับ
อ๋อ ผมก็สามารถถ่ายได้เหมือนกัน
ถูกไหม
เชิญไปพบทางนู้นนะด่านเลย
นะผมไปอยู่แล้วครับผมแวะเยี่ยมชมก่อนจะให้ผมเข้ามาผมว่าเข้ามา
อยู่ที่ไหนเอ่ย
เยี่ยมชมหรือเข้ามาดูในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
อ๋อ อ๋อครับครับ
นะแล้วเข้ามาสอบถามหรือคุยเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านจะกริยาหรือจะมาถ่ายรูป
ครับครับ ครับอ๋อ เปล่าครับ
ฮะ นะครับแล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องปกตินะผมว่าจะมี เรานะที่เข้ามาแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะตรงณจุดนี้นะแต่ก่อนจะเป็น ฝั่งนู้นนะฮะเป็นการตั้งนะฮะ ของ เขาสมิงนะฮะหรือสบสมิงจังหวัดตราดนะครับวันนี้ก็ท่านก็มาตั้งนะฮะสกัดกั้นนะครับยาเสพติดนะจากที่ผมทราบนะ ฮะ เป็นเราเข้าไปดูนะฮะเป็นของสบนะฮะสบ เขาสมิงนะฮะเมื่อเช้านี้ผมก็ได้คุยกับท่านแล้วรอบนึงนะฮะ ก็ ติดนะครับเนี่ยเห็นไหม เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นของด่านนะครับ ท่าจองครับท่าจอดครับ ของสบเขาสมิงนะฮะ จะมีกล้องนะครับจากที่ผมทราบจะมีกล้อง ออนไลน์นะจากที่ผมเข้าคุยกับท่านนะจะมีกล้องที่ออนไลน์นะที่สามารถดูได้นะฮะถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเห็นไหมเห็นกล้องไหม มีกล้องหลายด้านนะครับฝั่งนู้นก็มีเมื่อเช้านี้ผมจากที่ผม เห็นนะแกตั้งอยู่ฝั่งนู้นนะครับเจ้าที่ตั้งฝั่งนู้นตอนช่วงเช้าตอนแล้วก็ตอนช่วงเย็นเขาจะไปตั้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะ อันนี้ก็น่าจะ ตั้งตลอดหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะ ป้ายนะฮะ ให้ดูลักษณะนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีครับอันนี้ผมก็แวะมาดูเนาะมาดูการ แวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนาะเราไม่มีอะไรนะฮะคือเราแวะเยี่ยมชมนะครับ โอเค พันตำรวจโทครับโรจน์ศักดิ์นะครับ นะ ไป มีแค่นี้ มีแค่นี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะมีกล้องนะครับเขามีกล้อง ครับตัวนี้จะมีจับจะเป็นระบบออนไลน์นะครับนี่ นะที่ด่าน ครับ นี่เป็นระบบออนไลน์นะครับจะมีท่านสามารถเช็คได้เลย นะครับนี่นะฮะ เราไม่ไปกีดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับคือเราเข้ามาแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติที่นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจนะ แนวตะเข็บชายแดนนะครับผมว่านะ แวะเยี่ยมชมนะแวะเยี่ยมชม ตั้งตอนช่วงบ่ายนะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็มานี่นะครับ อ๋อออกแล้วพี่ออกแล้วออกจากเกาะแล้วครับพอดีออกมาจากเกาะเสร็จก็มาสะดุดนะครับ การในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนาะเมื่อเช้าท่านก็คุยดีนะเมื่อเช้า สวัสดีครับท่าน เจออีกรอบนึงแล้ว เจอกันอีกรอบแล้วนะเมื่อเช้าก็คุยกับท่านเนาะ
อะไรครับเดี๋ยวผมปัดที่นะตามสบายเลย
ครับเมื่อเช้าท่านก็ให้ข้อมูลดีนะเมื่อเช้าเนาะไม่คุยกันเนาะนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะ
ไปถ้าสงสัยอะไรสอบถามได้ครับ
ครับผมไอพี่พันตำรวจโทโรจน์ศักดิ์อยู่ไหนพี่อยู่ปะ
อ๋อในเป็นผู้ควบคุมครับ
ผู้คุมอยู่ไหม
ควบคุมเขาก็สามารถควบคุมอยู่ในพื้นที่ครับแต่ผมเป็นผู้หัวหน้าชุดในการควบ
นะชุด อ๋อแต่เขาไม่อยู่ใช่ไหมพี่
ครับในการปฏิบัติ อยู่นี่ครับก็อยู่ในพื้นที่ครับแล้วก็มีหลายจุดที่เขาต้องไปตรวจตาด้วยก็อยู่คุมจุดนี้ด้วยครับหัวหน้า
อ๋อ
ควบคุมไม่จำเป็นต้องอยู่จุดนี้ครับแต่ผมเป็นหัวหน้าชุด
อืม
ครับ
อ๋อ
สัญญาบัตรขึ้นไปครับโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อ ครับครับ นะก็ถือว่าก็ไม่อยู่นะฮะคือว่านะครับท่านก็อยู่กันสองคนนะฮะ อันนี้ผู้กองครับผู้กองครับ เนี่ย ไอ้ก็รถติดนะฮะ ท่านวิโรจน์นะครับโรจน์ศักดิ์นะครับพันตำรวจโทนะครับโรจน์ศักดิ์นะฮะแกไม่ได้อยู่ที่จุดนี้นะแกมีผู้กองนะครับที่อยู่นะไม่ได้ถามชื่อผู้กองนะว่าชื่ออะไร นะครับ อ๋อไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับพี่ ท่านไม่อยู่ตรงนี้นะฮะถ้าท่านอยู่ปั๊บท่านก็ต้องแสดงตนแล้วครับมาอยู่ณจุดนี้แล้วอันนี้ท่านไม่อยู่นะฮะไม่เห็นนะฮะ ปกติก็ตั้งด่านหรือ ด่านความมั่นคงหรืออะไรเงี้ยเขาก็ถ้าเขามาตั้งด่านหรือตั้งจุดสกัดหรือตรวจอะไรเขาก็น่าจะอยู่ที่ด่านนะครับแต่นี่มันไม่อยู่นะฮะไม่อยู่ แต่อันเนี้ยผมไม่ทราบว่าเนี่ยมาตรา3839เนี่ยที่วางกีดของเนี่ยไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะฮะการที่เอาของกลวยมาวางแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมก็จะอาจจะไลฟ์ไม่นานนะเพราะว่าผมก็เดินทางต่อเข้ากรุงเทพนะอาจจะดึกนะ เอาละครับพี่เอาครับผมก็รับฟังนะพี่นะทุกคอมเมนต์นะผมก็รับฟังนะ ครับผม ชัดเจนครับชัดเจน เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามท่านเนาะ ตอนช่วงเย็นๆนะครับของวันที่24นะฮะ มีนานะครับ65นะฮะเวลาประมาณ น่าจะ 17:26 นะครับ อันนี้ ถูกหรือไม่ถูกผมไม่ทราบนะอันนี้ผมไม่ถูกนะผมก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมเนาะในการปฏิบัติหน้าที่เนาะ จะมีกล้องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนาะอันนี้ก็เป็นฝ่ายภาคประชาชนนะขออนุญาตเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะ อันไหนที่ท่านทำดีขอให้ท่านทำไปเนาะ เราไม่ได้ไปกีดกันในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะ มีแค่นี้ ก็ทำถูกก็ขอให้ทำไปเนาะ เอ๊ะตามระเบียบผมก็เข้าใจนะว่าตามระเบียบผู้คุมด่านหรือหน้าจุดที่ด่านเนาะเวลาตั้งด่านตั้งอะไรเงี้ยก็น่าจะอยู่เนาะ อย่างน้อยเมื่อประชาชนเข้าไปสอบถามหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะอย่างน้อยมีผู้ควบคุมอย่างเงี้ย ไม่อยากถามอะไรมากครับเดี๋ยวเจ็บคอ นะ เดี๋ยวเข้าไปคุยกับผู้กองนะฮะ เขาไปสอบถามเนาะบางครั้งเราก็ไม่รู้อะไรมากนะเราก็สอบถามดูในการปฏิบัติหน้าที่เนาะเราไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะแล้วก็อันไหนที่เราประชาชนสงสัยแล้วก็สามารถถามได้เนาะท่านก็จะให้คำตอบเรานะ เดี๋ยวสอบถามท่านเนาะ ผมก็เป็น กำลังใจแค่ท่านนะเป็นกำลังใจให้ขอให้ท่านสู้ๆเนาะ ว่าอยู่แต่ตามตะเข็บชายแดนด้วยขอให้ท่านสู้ๆนะครับผู้กองนะครับ ผมไม่ทราบท่านชื่ออะไรนะแต่ขออนุญาตแบบว่าขอให้ท่านสู้ๆนะในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนาะเพราะว่าประชาชนก็ดูอยู่นะฮะ
ครับได้ไม่เป็นไรครับ
เนาะอันนี้นะครับ นะขออนุญาตสอบถามนะท่านมีประชาชนเขาสอบถามมาเนาะ
ว่า
เขาสอบถามมาในกรณีตั้งด่านอย่างเช่นแบบเนี้ยที่เอาจุด สิ่งกีดขวางที่วางไว้บนท้องถนนนะตามมาตรา3839เนี่ยมัน
โอ้นี่
ไอ้นี้เราเว้นได้ไหมครับ
อันนี้ได้ครับอันนี้ก็เป็นพรบเป็นรัฐมนตรีสั่งความมั่นคงของรัฐมนตรีจากกรมทางหลวงเขา ดำเนินการขอตามถูกต้องตามระเบียบถูกต้องครับ
เนาะ
ถูกต้องตามทุกอย่าง
ถ้าท่านที่ท่านสงสัยอยู่นะฮะสามารถถาม
ครับ ก็จะมีฝ่ายทหารมีตชดร่วมนะครับ
ท่านได้นะ อ๋อ
ก็คือสามฝ่าย ก็คือเกี่ยวกับด้านความมั่นคงเนาะ ครับ
ท่านบอกเป็นไรบางท่านนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานหน่อยนะ
นะครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายได้เนาะ
เอานะ ครับ เราก็สอบถามดูนะว่าในการเอาสิ่งของวาง
ได้ไม่เป็นไร
บนแบบนี้จะผิดหรือไม่ผมไม่ทราบนะผมไม่ทราบแต่ท่านก็เอามาวางมานะเป็นด่านความมั่นคงนะฮะ ต้องเข้าใจกันนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมสอบถามนะเมื่อประชาชนไม่รู้ก็สอบถามเนาะ นะฮะ ตอนช่วงเย็นๆนะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี สมาชิกด่านไม่ลอยด่านตั้งคืนนะฮะกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมณขณะนี้นะฮะผมก็ไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่แต่อย่างใดนะครับบอกก่อนนะครับว่าผมไม่มีอคติเจ้าที่อย่างใดแต่ผมเข้ามาแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับแต่ผมสงสัยนะฮะว่าผู้คุมด่านเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ที่จุดตรวจนะฮะพันตำรวจโทหรืออะไรผมจำไม่ได้ผมลืมละ โลดศักดิ์นะครับแกไม่อยู่ที่ด่านนะ อันนี้ตรงนี้ก็ เป็นด่าน น่าจะเป็นติดตะเข็บชายแดนนะครับตะเข็บชายแดน นะฮะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีใบสั่งนะหรือมี อันนี้ก็มีใบสั่งด้วยนะอันนี้ นะครับ ใบสั่งเจ้าพนักงานนะครับ เป็นโต๊ะพร้อม ก็ประมาณนั้นผมก็จะสงสัยเหมือนแบบที่สงสัยแหละ สงสัยเหมือนกันครับเรามีหลักฐานมาให้เรายืนยันป่ะเพราะถ้าประชาชนสอบถามเนาะท่านก็จะมีเอกสารอะไรให้เรายืนยันให้เราดูเนาะ แต่ไม่รู้น่าจะมีหรือเปล่านะผมก็ไม่ทราบนะอันนี้ขออนุญาตนะครับผมไม่ทราบกันผมก็อยากดูอยากรู้เหมือนพี่แหละ แต่ว่าถ้าสมมติเราถามอะไรมากไปกว่านี้ปั๊บท่านก็บอกจะ ทำหนังสือไปที่สอบถามที่โรงพักนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้ จังหวัดตราดครับจังหวัดตราด อันนี้เราก็เริ่มติดนะช่วงเย็นๆนะช่วงเร่งด่วนนะอย่างว่านะ ท่านก็พยายาม ทยอยรถออกให้นะครับเพราะว่ารถมันติดนะฮะ นะ นี่เดี๋ยว เวลาประชาชนสอบถามอะไรก็เอาหนังสือนะยื่นหนังสือนะครับที่ไปสอบถามที่โรงพักเลยประมาณนี้นะก็มีอะไรสงสัยอะไร แต่ละจุดตรวจปั๊บถ้าถามนะครับเขาไม่สามารถตอบได้ ครับผมใช่ครับ มีทหารครับแต่ไม่มีฝ่ายปกครองครับฝ่ายปกครองมีของทหารนะฮะน่าจะเป็นของทหารเรือนะครับทหารเรือแล้วก็เจ้าที่ตำรวจนะฮะ ฝ่ายปกครองไม่เห็นนะครับไม่มีฝ่ายปกครองร่วมด้วยนะฮะ แบ่งปันบรรยากาศนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ตอนช่วงเย็นนะครับแบ่งปันบรรยากาศนะให้กับสมาชิกด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะ ได้ชมในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่นะฮะแล้วฝ่ายทหารกับเจ้าที่ตำรวจนะฮะจากฝ่ายปกครองไม่เห็นนะครับหรือว่าสองนี่นะที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะ ก็ผมก็ได้สอบถามเขาแล้วเนาะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยมากครับผมก็จะเดินทางต่อเข้ากรุงเทพเดี๋ยวจะดึกนะครับตอนนี้ก็ จะ6 โมงแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ แบ่งปันบรรยากาศครับ อันไหนที่ท่านทำถูกก็ให้ท่านทำไปนะครับสู้ๆนะครับ ขออนุญาตบันทึกเป็นหลักฐานนะครับ ขออนุญาตบันทึกเป็นหลักฐานนะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตบันทึกเป็นหลักฐานนะ เพราะความโปร่งใสของเจ้าที่เองแล้วก็ของเราเอง เพราะการตรวจค้นแต่ละครั้งก็ต้องมีหลักฐานนี่เลยในการยืนยัน จะมีของผิดกฎหมายอะไรนะครับเป็นของเจ้าหน้าที่นะ
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวตอนนี้นะเจ้าที่ตำรวจเขาจะค้นรถเราใช่ไหม
ใช่ครับแจ้งเหตุเขายังครับ
อะไรครับ
แจ้งเหตุเขายังว่าจะค้นเพราะเนื่องจากอะไร
แจ้งเหตุอะไรนะครับ
แจ้งเหตุเขายังก่อนที่ค้นเขาอะแจ้งเหตุยังเขาทำอะไรเขาผิดอะไรมาหรืออะไรต้องแจ้งเหตุเขา
แจ้งเหตุ
น้องเจ้าของรถเหรอน้องเจ้าของรถไปดูตรงนู้นก่อนไปไปดูขออนุญาต
ก่อนจะไปค้นพี่ ต้องแจ้งเขาก่อน
เดี๋ยว
ท่านใช่ครับท่านต้องแจ้งเขาก่อนไหมเพราะเพื่อค้นเพื่ออะไร
ไม่ได้ ครับ นี่ครับผมบอกแล้วครับ
ฮะ
ผมบอกแล้วครับ
แจ้งเขาใช่ไหม
ใช่ครับคุณไม่ได้ยินผมบอกแล้ว
ฮะน้อง
ผมบอกเขาแล้วคุณไม่ได้ยิน
เขาบอกพี่เขาบอกยังว่าแจ้งเหตุแล้วยัง นะแจ้งแล้วนะโอเค
เนี่ยคุณไม่ต้องดูเลยคุณดูหลังรถดิครับเนี่ยคุณถ่ายข้างหลังรถจริงนะ
ไม่ละไม่ละอันนี้เป็นนั่นนะฮะ
นู่นครับเห็นไหมนู่นแต่ไปดูตรงนู้นถ่ายเลยครับ
อันนี้ก็
เหตุนู่น นู่นเลยครับ ครับหลักฐานที่มีอำนาจค้นอยู่ครับ
อ๋อ แค่ อาวุธมีดนะฮะไม่มีอะไรมาก นะฮะ เอาไปปอกผลไม้เปล่า <laughs> อันนี้ผมไม่ทราบ นะ ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อผมเก็บรายวันที่ผมไปเจอ
ฮะอะไรนะ
บ้านลูกค้าไง ผมเก็บรายวันครับ
รายวันเจอมีดเหรอหรือไง
ครับมีดเขาไม่ใช่ผมพี่ของพวกลูกค้าแบบพวกกระท่อมร้างๆไงผมเจอผมก็ไปหยิบมา
ของใครอ่ะ อ๋อนั่งร้านนั่ง
ไม่เป็นกระท่อมร้างๆไงพี่ผมเจอผมก็หยิบมา
แล้ว อ๋อเหรอ
<laughs> ผมไม่พกหรอกพี่มีด
อ๋อ อ๋อ
เราทำงานอะไร
รายวันครับ
ในวันก็เข้าใจถามบอกเขาหน่อย
อันนี้นะฮะโปรดใช้ดูพินิจในการรับชมนะฮะ
รถเป็นรถอะไรนะ เดี๋ยว ดูชื่อเราได้แล้วนะ แบบนี้ เดี๋ยวมีดเนี่ยของใครอ่ะ เก็บมา นะ
มันไม่คมมันคมไหมพี่ แต่จะไม่คมนะ พี่เขาว่าไงบ้างอะ
แล้ว
นะ ไอ้นะผมว่าร่วมเจ้าที่นะ สังเกตการณ์ครับ ขออนุญาตสังเกตการณ์นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่านะพกมีดไว้ในรถนะฮะผมไม่ทราบว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะฮะผมไม่รู้นะ ผมไม่ทำดีกว่านะ มันก็ ไม่น่าผิดนะผมว่านะไม่น่าผิดนะ ก็ประมาณนั้นนะครับเก็บรายวันก็อย่างนั้นแหละจะเจอด่าน ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะก็มีของผิดกฎหมายนะก็ว่าไปเนาะ แต่ได้ว่าถามว่าผิดกฎหมายมันหาซื้อได้ที่อ่ะ มีแบบนี้นะไม่ใช่ว่ามี ไม่มีนะมันไม่ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรมากมายแล้วฟันไม้ฟันอะไรอย่างเงี้ยนะฟันต้นไม้ฟันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปทำร้ายใครใช่ไหมมีดก็อยู่เฉยเขา ปรับ 1,000 บาทอ๋อครับ อันนี้ปรับ 1,000 บาทใช่ไหมพี่ก็เป็นดูพินิจของเจ้าพนักงานด้วยป่ะ อาจจะลดลงมาก็ได้ใช่ไหมจาก1,000อ่ะเหลือบาทละ200อย่างเงี้ยได้ป่ะ ได้ไหม มันก็ ไม่ร้ายแรงนะ
ที่ว่าเอาไปไม่ได้นะ เจอมาใช่ไหม
อันนี้พี่เขาว่าเนี่ย
ไว้ใครนะทำประวัติเราไว้นะ แล้วก็ไม่มีของที่ไม่มีกฎหมายนะ คนอื่นไม่มีอะไรนะ
ครับผม
เอามีดไปน้องเจอมาแต่ว่าเรายึดไว้ก่อน
ได้
เพราะยังไม่มีเหตุแต่พี่จดรายละเอียดเราหมดแล้วนะทั้งรถทั้งอะไร มันมีอะไรแต่พี่จะตามนี้นะ
มีแค่ก็คือเนาะ ประกาศนะมีท่านใดที่ทิ้งเอาไว้นะมาเก็บด้วยนะฮะเผื่อน้องเขาเก็บได้ถ้าสามารถก็ทำบันทึกไว้นะฮะ นะ ประกาศหาเจ้าของนะครับอยู่ไหนนะฮะ ครับพี่ ก็ <laughs> เก็บรายวันนั่นก็รู้ๆกันอยู่
โอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มด่านก่อน
เฮ้ย นะเธอท่านไหนนะครับ ทิ้งมีดเอาไว้นะ ใครทิ้งมีดไว้ให้น้องไปเก็บมาเนี่ย มารับเลยนะ ของสพนะ ของสมิงนะฮะมาเอาได้นะ ก็ประมาณนั้นเลยพี่เรารู้กันอยู่ ก็รู้อยู่พี่หนุ่ม ไม่ได้ไปก่อเหตุไงถ้าก่อเหตุแล้วก็ว่ากันไปอันนี้ไม่ได้ก่อเหตุไง แต่เขามีสิทธิ์ยึดหรือเปล่าผมไม่ทราบนะอันนี้ผมก็ไม่รู้อีกไง การครับ จังหวัดการสปนะครับเป็นของสป <coughs> เขาสมิงนะครับเขาสมิง นะ เราไม่ได้มาขัดขวางกับท่านนะผมขอย้ำนะครับอันไหนสิ่งที่ท่านทำถูกขอให้ท่านทำไปนะครับผมขออนุญาตเป็นผู้สังเกตการนะครับขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมไม่มีคตินะครับผมแค่มาสังเกตการในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นไม่มีอคติเจ้าที่นะครับถ้าสิ่งไหนที่ท่านทำถูกขอให้ท่านทำไปนะครับสิ่งไหนที่ท่าน พบปะพูดคุยกับประชาชนจะเป็นสิ่งที่ดีฮะก็ไม่รู้พูดไงฮะ ก็โอเคครับท่าน เก็บไปแล้ว แต่อันนี้ก็น่าจะมีอันนี้ผมไม่ทราบนะสิ่งที่เอา สิ่งของกีดขวางเนี่ยวางไว้ตรงนี้มันถูกหรือเปล่านะผมไม่ทราบนะผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมก็ขออนุญาตนะครับแต่สิ่งไหนที่ผมพูดผิดไปอะไรไปก็ขอโทษขออภัยนะครับเราก็เป็นภาคประชาชนนะที่คอย ดูในการปฏิบัติหน้าที่นะแบบโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้เนาะบางสิ่งบางอย่างอาการที่ประชาชนเข้าไปปะพูดคุยกับเจ้าที่เป็นสิ่งที่ดีนะ ของเจ้าที่เองแล้วก็ประชาชนเองเมื่อเจ้าที่โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้มันก็โอเคกับประชาชนนะครับเมื่อประชาชนเข้าไปสอบถามนะครับก็โอเคนะฮะ นี่ท่านก็เก็บแล้วนะครับ ก็สิ่งที่ดีฮะบางสิ่งบางอย่าง เราไม่ได้มากีดขวางในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนาะแต่สิ่งไหนที่ท่านทำดีก็ขอให้ท่านทำไปนะครับขอให้ท่านสู้ๆนะครับ เดี๋ยวนะเก็บด่านแล้ว เก็บด่านแล้ว ท่านจะเลิกตามเวลาหรือเปล่าผมไม่ทราบนะก็คือถ้าเขาปฏิบัติ ท่านผู้กองนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วช่วงบ่ายเนี่ยแกตั้งอยู่แล้วฝั่งนู้นตั้งอยู่ฝั่งนู้นแต่คราวนี้ช่วงเย็นมาปั๊บแกจะตั้งอยู่ฝั่งนี้ นะครับสลับข้าง อันนู้นเช้าอันนี้บ่ายหรือเปล่าผมไม่ทราบนะผมเห็นผมก็นำเสนอจากที่ผมเห็นนะ ผมก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ